ขึ้นมาทางผีได้อครับไปภูพานช่วงนี้เห็ดออกหลายๆเด้อพี่น้องครับผู้ใดสิขึ้นมาเลาะทางไอ้ภูพานนะวิวก็งามเห็ดก็หลายครับ
อำเภอสมเด็จค่ะ
มีแต่งามๆครับพี่น้องอู้ยอยู่เส้นบนเทือกเขาภูพานเด้อพี่น้องครับเห็ดกำลังออกหลายนะพุ่นนะ ป๊าดโพดโพ ละโงกขาวละโงกเหลืองเพิ่นว่าเห็ดทุ่งละ200เด้อครับบรรยากาศระหว่างเดินทางครับ ตอนนี้เฮาอยู่เทิงเทือกเขาภูพานครับบนเทือกเขาภูพาน ไอ้เก่ง
เข้ามาหาลองหาเห็ดครับคาดว่าทริปนี้สิบ่ผิดหวัง เห็นเหลืองเต็มข้างทางอยู่พี่น้องไปเบิ่งนำกัน
ไปรอนำกันเลยครับ หลายหลานหลายเจ้าเด้อครับ รอบที่แล้วเฮามาเฮ็ดแทบจะบ่มีครับ รอบนี้ คิดว่าน่าจะหลายอยู่ อู้พุ่นครับพี่น้องครับ ระหว่างทาง ขับรถขึ้นมาหลายหลายเจ้าหลายหม่องอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปรอชมเบิ่งนำกัน
ได้ดอกงาม
ป๊าดแม่นเฮ็ดอีหยังเนี่ย
หลายกะย่าดอกหลายคนหา
หลายคนหา
หลายคนซื้อบ่ค่อยมี มันหลายหลายบ่ครับช่วงนี้ออกหลายบ่
ที่แม่นมันมีเห็ดทางปุ่นทางนี้พันได้ขายจักบาทอยู่
มันขายสุดเท่าไหร่จังไดครับนี่
โอ้ยเว้าก็ว่า200นั่นล่ะแต่บ่ฮู้ว่าสิได้จักบาท
อ๋อท่งละ200ไอเฮ็ดผึ่งนี่ล่ะครับเฮ็ดผึ่งขมบ่ตัวนี้
ฮะ
เฮ็ดผึ่งขมบ่
50 บาทจ้ะ
50 บาท
เฮ็ดผึ่งขม
ป๊าดมาท่งใหญ่ถึง
เทียบเด้
หลายเบิ่งเนี่ยดอก
ท่งบักใหญ่เลยไหม
อันนี้เพิ่นบานแล้วเนาะ
เห็ดผึ่งขม
ใหญ่หนึ่ง
อันนี้200
นี่ปลาพอซื้ออยู่เด้นี่
250 200
ป๊าด50 บาท
แสดงว่ามันออกหลายเนี่ย
เพราะว่าหลายจ้ะหลายคนหาก็ได้ซ้ำนี้
บนเทือกเขาภูพานครับ
อันนี้หลายกว่านี้บ่ครับออก
บ่ค่ะก็เป็นขลอแขลไปก็
ตัวนี้เห็ดผึ่งอีหยังซั่น
ออกเรื่อยๆแต่มันออกว่าหลาย
ผึ่งหยังปลาแบบ
เพิ่นบ้านนี่หยัง
อันนี้บ้านสวนสวรรค์
เห็ดละโงกเหลือง
สวนสวรรค์ อยู่ทั้งเขาภูพานเลยแม่นบ่ครับ
บ้านยังก่อน
อยู่อำเภอภูพานนี่จ้ะ
บ้านสวนสวรรค์
บ้านสวนสวรรค์
ผมก็บ่เคยมาเด้อพี่น้องครับ
ผู้แล้วเด้อ
50
เอาดิ
อันไหนงาม
ฮะ
อันไหนงาม
อันนี้งามบ่
เห็ดผึ่งขมเนาะ
จะกินบ่ขมบ่
อันผมแต่มันแซ่บ
ขมแต่มันแซ่บ
คม
บ่คือว่าเห็ด
มาไปก่อย
ถ้าเป็นเห็ดละโงกนี่มีแต่200เบิดบ่แม่ เห็ดละโงก
สองทุ่งก็เอาไปสองทุ่งแล้วลูกพอดีเพิ่น
เป็นไข่ก็มี
นี่คือว่า
กับเห็ดดิน
สัญญาเอาคนละอันมา
สองทุ่งเท่าไหร่ล่ะ
เอาทุ่งเท่าไหร่
สองทุ่งจักบาท
สี่หุ้นกันนี่
สองทุ่งจักบาทขายของ
ทุ่งละ50สองทุ่ง30
บ่ได้จ้ะ
ฮะ
เอาทุ่งเดียว
บ่เออเอาเดี๋ยว
บ่ผมเอาก่อนก็ได้ไป
ละโงกดี
ผมสิเอาไอ้เห็ดไอ้
เอาเดี๋ยว
ไปใส่กะ
ให้อาถ่ายดูว่าเดี๋ยว
แม่จ้ะ
จะเอาบ่
สมเด็จ
เอาอัน
สมเด็จ
เอาใส่ถุงนะครับนี่ได้ของผม
เอาขั้นสันเดี๋ยวจะซื้อเข้าวันก็ได้เดี๋ยวข่อยจะซื้อ
ผมเด็ดขึ้นหยัง
อำเภอสมเด็จค่ะ
มีแต่งามๆครับพี่น้องอู้ยอยู่เส้นบนเทือกเขาภูพานเด้อพี่น้องครับเห็ดกำลังออกหลายนะพุ่นนะ ป๊าดโพดโพ ละโงกขาวละโงกเหลืองเพิ่นว่าเห็ดทุ่งละ200เด้อครับท่าน ทุ่งละ200 200 บาท
อัน
เพิ่นมาหาเห็ด
50ก็ได้ แห้ง
อ๋อ150 150ก็ได้
50ก็ได้
ทุ่งละ150แม่นปะแต่ว่าเพิ่นเอาเห็ดเผิ่งขมก่อน
เอาตัวนี้บ่
เห็ดละโงกงามงามครับพี่น้องครับ
บวกกินเฮ็ดอัน
ดีเด้อตัวหนึ่งงาม้
โอ ยโผดโพอีหลีครับ
ตัวนี้ก็งาม
เห็ดระโงกอยู่เส้นภูพานสกลนครนะครับพี่น้องครับตอนนี้
เฮ็ดผึ่งขมก็เอาไปต้มในท้องน้ำแล้วก็ลวก
เทิงเทือกเขาภูพานเห็ดกำลังออกอีกรอบครับเห็ดออกหลายหลายช่วงนี้พุ่นนะ
ก้อยไหมจ้ะ ก้อยก้อยแซ่บเลยค่ะก้อยคือก้อยเนื้อ
ป๊า ด
แต่สู้เจ้าสิมัก
เห็ดผึ้งขมเนี่ยบ่ครับ
แม่นค่ะเอาไปต้ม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 ให้มันจืดนะค่ะเราไม่อยากมันขมแห้งกับตัดขาออก
อ๋อ ซื้อซอย หม่องละทง
ตลาดเฮ็ดปลาอยู่บ้านลาดกระเชื่อยังแม่นบ่ยังลาดกระเชื่อบ่อยู่เนี่ย
เจ้าละทง บ่แม่นครับ
บ่จ้า
บ้านสวนสวรรค์
สวนสวรรค์
ภูพาน
บ้านสวนสวรรค์
อันก้อนสิฮอดนะคำเพิ่ม
สวนสวรรค์บ่
บ้านสวนสวรรค์
แล้วก็สวนสวรรค์ตัวนี้บ้านตลาดนะบ้านคำเพิ่ม
ลงไปก็จะเป็นบ้านคำเพิ่มอีก
แม่จ้า
สวนสวรรค์อำเภอภูพานจังหวัด
พากันมาเลาะหาเบิ่งอันเฮ็ดปลากับบ่เยอะ
อ่อนซ่อนเห็ดครับห้องมานำทางห้องมา
กล้วยกล้วยอาบตลาดกล้วยกล้วย
ห้องมานำรถหลายหลายเลยครับตั้งแต่
เพิ่งเข้า
อันนี้กระทุ่งละเท่าใดก็แม่
เฮาเลาะขึ้นมาผ่านขึ้นมาตามเส้นทางเดี๋ยวพี่น้องจัง
200
ซื้อหลายก็ลดอยู่จ้า 200
รถอยู่
เดี๋ยวจังไปเลาะเบิ่งนำกันครับ
ซื้อหลายก็ลด
เราว่าเราไปไต่เบิดคืน
ว่า เห็ดตามไหลทางตามสายทางของเส้น
ไปไต่จนตาโป๊จนบ่ได้นอนเนี่ย
ตาโป
ภูพานสกลนครเนี่ยนะครับตอนนี้เฮาอยู่เทิงเทือกเขาภูพานครับ
อันนี้เฮ็ดเพิ่งเข้า
เฮ็ดเพิ่งเข่า
เดี๋ยว
หวาน
เฮ็ดเผิงหวานด้วยน่ะจ้ะ
พี่น้องจังรอติดตามนำกันครับว่า
แซ่บเด้อ
จะมีหลายเจ้าปานใด
แซ่บเด้อแซ่บเด้อแล้ววะอันนี้เด้นี่บ่คือหมู่นี่
อันนั้น
อันนี้ก็เฮ็ดเผิง
มากับทีมงานครับได้หลายคน
เฮ็ดเผิงอะไรคะไรอันนี้นะ
อ่อนซ้อนเนาะเฮ็ดอันนี้ก็แซ่บเด้อเพิ่นว่า
แต่ว่าแซ่บ
เป็นจังไดรอบ
อันนี้ก็เฮ็ด
หวาน
อู้
ก็
อันนั้น
ยสุดอีหลี
เฮ็ดดิน
ทุ่งละร้อย
ครับสุดยอดสุดยอด
อันนี้เฮ็ดดินจ้ะนี่นะ
อันนี้ของกะร้านแรกที่เขาแวะนี่
แม่นโพดโพ
ผ่านมานำทางก็เห็นเต็มอยู่เป็นตะวันซ้อน
ตามสภาพล่ะ
เต็มสายทางเลย
เราคือเป็น
เอาท่อนทำไมแวว
เอ้าตัวนี้แม่นเส้นกาฬสินธุ์สกลบ่
คนถ่ายเขาท่อน
จ้า
กาฬสินธุ์สกลนคร
อำเภอภูพาน
เส้น
ไปพุ่นลงไปสกล
ถนนเส้นนี้เพิ่นว่า
ข้างหลังกาฬสินธุ์
ผ่านอ่ะ
สกลนครเส้นกาฬสินธุ์สกลนครแต่ว่าตอนนี้เฮาอยู่เทิงเทือกเขาภูพาน
ขับรถเวียนหัวมัน
เพิ่นก็จะเอิ้นจ่อๆนะครับว่า
มิง
เ
เส้น
ลงไปอีกค่ะ
ฮ็ดละโงกซื้อซอย
สกลนครภูพาน
แม่สิไปพระสมเด็จก็สิเป็นพระเสวยค่ะ
แน่น่ะนะ มีผู้ใดซื้อเฮ็ดละโงกซอย
สิขึ้นภูแล้วก็สิลงภูอีก
เฮ็ดละโงกบ่ครับ
ละโงกเดี๋ยวสิ
สิทันเอาบ่
เอามา150มา
ลงไปพุ่นจังสิแม่นอำเภอสมเด็จของกาฬสินธุ์
ประเดิม
แม่จะลงภูลงไปก็เป็น
ครับ
ประเดิม
ผมก็อยาก
สมเด็จ
150 ปานใดก็ได้นี่
ได้เห็ดอันนี้เดะนี่
ประเดิม150แล้ววะ
เออมา
ผมเพิ่นมักเฮ็ดโค้งมันได้แล้วล่ะ
เนาะ ตัวนี้ก็200คือกันบ่ครับเห็ดอันนี้ เห็ดผึ้งอันนี้นะ
สุดยอดบรรยากาศเลยครับ
หวาน
จักบาทครับ200บ่
เอา ไปต่อครับเดี๋ยวสิพาไป
200
อ๋อ
รอเบิ่งกันเฮ็ดอยู่หิม
อันนั้นก็หวานอัน 100มันบ่พอ
มันบ่พอ
ขายบ่แพงหรอกจ้ะมาต่อเอา
แต่ว่าก็แซ่บเด้เป็นรวม อันนี้100
ย่างไปนำแหน่
ไปเก่งเคยอุบลคนขาเก
ตั้งย่างไปรอบ
สายอยู่หั่นก็มีบ่
มาแต่ไสล่ะนี่
โอ้มาแต่เขมราฐพุ่นครับแม่
เขมราฐ
ครับ รอบก่อนก็มาแล้วบ่มีเห็ด
บ่
แม่นเพิ่นสิพากันมาก็เลยมาเลาะเบิ่งอีก เห็นถนนก็งามอะนะวิวมันงามก็พากันมาเลาะมาเที่ยวจั่งซี้นะครับไป
อันบ้านนี่ล่ะเฮ็ดหลายกว่าหมู่น่ะ
อ๋อ
คู่บ้านก็เอามาขายมันร่วมกันอยู่นี่แหละ
อ๋อเพิ่นเอามารวมกันอยู่นี่เนาะครับเนาะ
แต่ว่าส่วนมากก็ขายโขง
ถ้าบ้านลาดกระเซอนี่เป็นแค่บ้านเก็บซื่อๆแต่บ่ใครได้ขาย
อ๋อส่วนมากจะอยู่เส้นนี้
เขาบ่ขายรายทางคือเฮามีแต่เฮาปะขาย
ครับ อ๋ออยู่
อันนี้เป็นลายทาง
แถวนี้เนาะบ้านอิหยังก็ครับนี่เพิ่นขายหลายกว่าหมู่
บ้านสวนสวรรค์
บ้านสวนสวรรค์มันขึ้นของไอ้
อำเภอภูพานค่ะ
ตำบล
อำเภอภูพาน
อำเภอภูพานเนาะครับเนาะ
อยู่หลังภูพาน
แม่นค่ะ
อ๋อ บ้านนี้เด้อครับ
หามาโดยตรงอันนี้บ่ได้
เพิ่นจะขายอยู่ไหล่ทางแบบขายโดยตรงนะครับบ้านนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อนะเก็บเองขายเองครับ ไปเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งร้านนี้นำกัน ตัวนี้เป็นตามไหล่ทางเด้อพี่น้องครับอยู่ติดถนนเส้นหลักเลย บนเทือกเขาภูพานครับเพิ่นว่าเส้นนี้เป็นเส้น สกลนคร กาฬสินธุ์นะ ไปตอนนี้เฮาอยู่ทางเทือกเขาภูพานครับ เที่ยวนี้น่าจะคุ้มกว่าทุกเที่ยวครับมาทุกรอบเห็ดมันเบิดนะ เดี๋ยวเฮาเบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งครับมันหลายร้านพี่น้องครับเฮาก็ซื้อไปร้านละทงสองทงเนาะราคาก็บ่ค่อยแพงครับ นะเดี๋ยวมาเบิ่งร้านนี้นำกันว่าเพิ่นขายอยู่ที่เท่าใดนะครับ แต่ว่าเห็ดเพิ่นงามงามเด้อพี่น้องครับ ป๊าดทางนี้แฮงมีแต่จุ่มๆงามๆเลย ป๊าดติโต โพดโพครับเห็ดอยู่
200
เส้น อยู่ไอ้ทั้งเทือกเขาภูพานครับช่วงนี้ออกหลายหลายพี่น้องคน ป๊าดเห็ดเพิ่นไหม ตาสะออนโพดโพ งามงามครับ เพิ่นขายทงเท่าไหร่ก่อนนี่200คือกันบ่ครับ
แม่ค้าบ่ทันว่างแม่ค้ากินข้าวอยู่
ข้างหน้า200จานกระทงน้อยนะ100 จ้ะ
อ๋อข้างหน้า200ทงน้อย100
เห็ดละโงกหลายอีหลีเลยครับผม
ช่วงนี้ออกหลายเนาะ
แซ่บสิมีแต่เห็ดตะละโงกเลยละโงกขาว
มันบ่หลายหรอกจ้ะมัน
ป๊
ละโงก
หลายคน
าด
ละโงกขาวละโงก
อ๋อมันหลายคนหลายเจ้า
อันเพจหลายคนหา
อ๋อ
สิไล่ซื้อไปสุร้านสุร้าน
อันเพจยังก่อนนี่
มันถือฝนตกช่วงมหันเนาะครับเนาะ
เพจซื้อยังก่อนนี่
ของผมสัญญาหนุ่มอีสานใต้อยู่ใน YouTube ครับ
เอาเจ้าของเลย
แล้วบ่ได้ทายเจ้า
<laughs> ครับเบิ่งเจ้าของเด้อนี่เด้นี่ผมถ่ายอยู่นี่เพิ่นกำลังกินตำบักหุ่งอยู่แม่ค้านี่
หักออกมาจาก
ไปทายมูเจ้าละเด้อ
ทายข่อย
<laughs> เห็ดเพิ่นงามเด้อครับเด้อ
เสียเงินให้ข่อยได้
เห็ดเพิ่นงามงาม
เสียค่าตัวเด้อเด้อ
<laughs>
เบิ่งเด้อพี่น้องเฮ็ดเรา
เจ้าบ่ซื้อเห็ดไปแกงแน่
ถ้าทายคนเพจซื้อเม็ดให้ผู้ข่อยเด้อ
กำลังไอ้มา ขึ้นมาทางผีเด้อครับไปภูพานช่วงนี้เห็ดออกหลายๆเด้อพี่น้องครับผู้ใดสิขึ้นมาเลาะทางไอ้ภูพานนะวิวก็งามเห็ดก็หลายครับ หลายเจ้านะหลายเจ้าเพิ่นเอามาร่วมกันเพิ่นว่า
โอนซ่อนไหมครับ
ได้ผู้ละนิดละหน่อยครับเพิ่นก็เอามาร่วมกันขายอยู่ริมทาง
พอดี
ตัวนี้เพิ่นบ่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางครับราคาก็จะน่าซื้ออยู่
นี่เด้อของข่อยเด้ออย่าลืมเด้อ
เพราะว่าแม่เก็บเอาเองเนาะ
ยังไงอยู่เนาะ
พี่แม่
เก็บเองเด้อครับท่าน
เนียนมากผู้บนเบิดทั้ง4 5 6คนนี่แหละครับเบิดเลยนี่เราซื้อเพจทั้ง YouTube เด้อไปเบิ่งของ
มาแต่เขมราฐครับ
สัญญาจะเห็นบอลเฮ็ดละโงกกันดอกใหญ่ๆดิ
อยู่เขมราชครับ อำเภอเขม
ไส
เอ่ยมันจังได๋
ราช
อยู่พุ่นบ่มีแห่งหลายกว่านี้
อยู่ไส
หลายคือกันแต่ว่าก็อยากมาทางอื่น
ละโงกขาว
อย่าอ้าปากกว้างเลยนะค่ะ
ทางนั้นมันเบื่อแล้วก็อยากมาทางอื่น
โอ้ยสุดยอดอีหลีครับมารอบนี้บ่ผิดหวังครับอยู่เทิงเทือกเขาภูพาน
เมียนกับหลายคือกันอยู่แต่ว่าก็อยากมาเบิ่งทางอื่นแหม
เห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกเหลืองหลายหลายครับช่วงนี้กำลังออกหลายไหม
มาเบิ่งทางสกล
ถนนหนทางวิวก็สวยครับ วิวสวยเห็ดก็หลายช่วงนี้
มาทางพุ่นก็สิเมื่อทางพุ่นแล้วครับออกทางใบพัดลงไปพุ่นนะครับ ทางพุ่นไปกาฬสินธุ์บ่แม่นบ่ครับ
ใกล้ใกล้
มาโปรโมทเห็ดซอยเพิ่นครับผู้ใดสนใจเห็ดช่วงนี้
ทางแวอยู่ทางข้อดิไหม
บนเทือกเขาภูพานนะครับกำลังมาหลาย
บ่เคยไปที่ครับมันสิหลง
น้าคู่เขาวงลงไปหน้าคู่เขาวง
ถ้าขึ้นมาว่าหันก็จนว่าวิ่งทาง
หลายหลายครับพี่น้องครับ
จนโค้งงอ
ไปทางนี้ไกลทาง
เห็ดออนซ้อนออนซ้อนเห็ด
ไหน
นี่สู่เจ้าแต่ว่าเห็ดผึ้งขมนี่บ่เห็นช่วงนี้
ซ่อนนี่เห็นมีแต่ไข่งามๆแล้วกำลังขายอยู่ใต้ห่มบักคบนี่แหละไปแวะไปแวะมาเส้นสกลนครกาฬสินธุ์
เฮ้ย เออแม่นอยู่เนาะโอ้ตาไวเว้ย
มาเด้อครับ
เส้นสกลนครกาฬสินธุ์อยู่ครับแต่ว่าเพิ่นสิแวะขึ้นมาอยู่ บนนี้นะนี่ผมเพิ่นได้ทั้งตามานำ โอ้ ไปขี่รถนำเพิ่นเด้เนาะ ไปเดี๋ยวเดินทางต่อครับพี่น้องครับ
ใส่เรื่องให้คนขับรถ
โอ้ยรถบักยางสิ่งลงมาละป๋าแต้มเขาในแล้วรถมาละพุ่นบักยางแรงเลยพุ่น ไปเดินทางต่อครับพี่น้องครับเดี๋ยว
ไอ้ตัวง่อยไทยรถเป็นหยัง
เบิ่ง บ่ไกลเด้
เนาะ
ไปขึ้นง่อยท้ายไปเลยไป
ไปขึ้นว่าไทยบ่เฮา
เอาดิ
ฮะ
บ่เป็นตะวิ่งหรอกมั้ง
สิขึ้นใส่
ง่อยบ่ล่ะ
แล้วแต่แล้วมันใกล้ๆนึงแล้วก็ลงเลยไหมแล้วสิขึ้นรถเอามาไปขึ้นไป
เอาขึ้นกัน
เอาเงินมาลักก็ทีละ
ขับรถมาอีกบ่ไกลครับก็มาพ้ออีกเพิ่นขายอยู่สุดเส้นสุดสายเลยครับ ขับมาบ่ทันไกลปานใดพี่น้องครับเฮามาพ้ออีกร้านเห็ด โอ้ยทางพุ่นข้ามไปเบิ่งทางพุ่นก่อนไปเดี๋ยวเฮาจังไอ้โง่มาทางพี่
เอาไปพูดกันจะขาดก็พี่
งั้น ระวังรถด้วยข้ามถนนครับอู้เห็ดเพิ่นงามคักเด้อ ป๊าดแต่ละเจ้าแหม ทางนี้ก็บักอย่างงามตัวนี้ เห็ดอู้เห็ดไข่ เห็ดไข่เพิ่นขายเท่าใดนี่
เขาจะว่าเฮ็ดหยัง
ป๊าดต้นนั้นเห็ดหยังครับนี่
อันนี้เฮ็ดหยังเขาจะว่า
เห็ดผึ้งหยังนี่
อันนี้เฮ็ด
อันนี้เห็ดเผิ่งคำไงแกงแซ่บ
หลายอีหลีเลยช่วงนี้
เฮ็ดเพิ่งหยังก่อน
เห็ดเผิ่งคำ
เพิ่งค่ำ
เห็ดผึ้งคำ
จ้า
เพิ่งค่ำเพิ่งท่องกันบ่
แม่นเผิ่งท้องเขาเจ้าอื่นนะ
อันนี้จานเท่าไหร่เฮ็ดไข่เนี่ย
เห็ดไข่
อาจารย์ละ100ค่ะชุดนี้
เฮ็ดไข่จานละ 100
จานละ 100 นึง
จ้า ไอ้
ตุ้มๆนี่เลยครับ
เห็ดตูม 150 ค่ะ
เฮ็ดไข่เท่าไหร่
อ๋อ
แถวนั้น 150 เบิดค่ะฮะ
คือบ่ล้างให้น้ำแหน่อีแม่ ล้างบ่เป็นลูกล้างบ่เป็นเนี่ย
นานที่
เอ้ ย
ผู้สิล่าง
ซื้อเขาก่อนจังสิล้างให้
นี่ครับมีผู้ล่างอยู่ครับ
พวกนี้150บ่ครับนี่ทางหน้า
ค่ะทั้งหน้า 150 เบิดค่ะ
ครับ 150
150ข้างในตัวนี้เฮ็ดหยังนี่
อันนั้นเห็ดผึ่งขมค่ะ
ตัวนี้เฮ็ดเปลือกผมกับ50 บาทตัวนี้
เห็ดละโงก
ผึ้งขม
ก็อยากได้เห็ดละโงกขาวก็อยากได้เห็ดละโงกละโงกเหลืองบ่มี
50 เลยบ่ครับเนี่ย
50ค่ะชุดนี้
ไข่100
50ค่ะชุดนี้
50 50
แถวนี้50 ค่ะ
แถวนี้ 50
โอ้ยเห็ดขม50บาทครับ
ค่ะ
ไอ้อันนั้น
แถวนี้100
อ๋อแถวนี้100บาท
แม่เขายืมจักจานเนี่ยนะ
ตัวนี้ 150
เอาไป
มีการยืมอีก
ดูมาให้เห็นเรานะ
โอ้ยมีแต่งามๆเด้อครับพี่น้องครับ ช่วงนี้มันกำลังออกหลายอีกบ่ครับ
แม่น
ครับผมช่วงนี้กำลังออกหลาย
อ๋อมันกำลังออกหลาย
สวยงามมากตา
ช่วงนี้
อยู่
ดี
กำลังออก
เส้น
ช่วงนี้เห็ดกำลัง
สกลนครภูพานนี่แหละครับตอนนี้อยู่เทิงภูพานเห็ดกำลังออกหลายเด้อพี่น้องกำลังมา
มี150
โอ้ยมือกล่อง
ตอนนั้น50 บาท
เปลี่ยนจาน
เดี๋ยวข้างล่างคน50 บาท
เหนียว
50
เอาเห็ดละโงกเหลืองดีกว่าไหม
เฮ็ดอันนี้ต้นนี้เฮ็ดอิหยังก่อนนี่เฮ็ด
นี่ไงคะ เห็ดละโงกเหลืองแล้วก็เห็ดไข่
ไฟ
เห็ดไข่น่ะงามเด้อครับเห็ดไข่งามงาม
เห็ดผึ่งเขา แล้วก็เห็ดขม
เฮ็ดน้อยๆน้อยๆเนาะ เจ้าไปหาตาดีขนาดเลย
ตรงไหน
อยู่เป็นแปลนนะครับ
เอาออกใหม่สิจะกดตรงไหน
โอ้มันอยู่เป็นแป้นเลย
มันออกหลายกว่าพี่ช่วงนี้
อ๋อ
ก็ออกแล้วหลายครับช่วงนี้กำลังออกหลาย
ถ้าช่วงมันหันแห้งหลายกว่านี้อยู่
ครับช่วงนี้หลาย
มัน หลายค่ะ
ช่วงนี้มันกำลังสิไหวแน่บ่ครับ
มัน
ครับช่วงนี้ก็ออก
แม่นกำลังจะเบิดแล้ว
อุ้ยขนาดกำลังสิเบิดเลยนี่
กำลังเรื่อยๆครับ
ที่นี่มันจะออก
ตอนนี้มัน
มันออกกับปลาเพียกไปอย่างเดียวนะ
เบิด
ขนาดกำลังสิเบิดยังเหลืองเต็ม
อ๋อ
แต่เปิดนักเรียนก็มันอยู่กับเป็นแปลนนักเรียนก็เปิดหาโมง
ข้างทาง
ครับ
หก
มันก็ยังสิออกไปอีกเถิงบ่ครับหรือว่าจะหมดแล้ว
ก็
ก็จะหมดแล้วก็มันจะมีช่วง
ออก
ว่าสิถ่ายรูป
โอ้มันจะไปนี่พักเป็นช่วงเป็นช่วงไปอีกอ๋อ
เขาก็หานี่บ่ครับปลาทั้งขางทั้งหลังนี่บ่ครับทั้งฟู่ผ่านห้องนี่
เข้าไปนี่ก็ออกมาขายนี่
โอ้นี่
ตัวนี้50
เข้าไป
40บ่ได้บ่แม่ ได้ซะเนาะเออเอา40มาให้ลูกซะ
มันอยู่ในหันมันมี
เอาละเด้อทางนี้เอาเห็ดขมก่อนเด้อ
จังหวัดสกลนครโอ้ยแม่นอยู่สกลนครบ่
แม่นครับเห็ดขม40บาท
เอาตัวไหนล่ะ
ต่อแม่ค้าพร้อมเด้อต่อเล่นแต่ว่าแม่ค้าให้อีหลีก็เอาเลย
นี่วะ
เอาน้ำผมมีอยู่แม่น้ำลูกมีอ่ะเอาตัวนี้ก็ได้ครับจังโอ้เพิ่นแถมพร้อมป๊าดโธ่โอ้ยคัก
เห็ดป่าจากภูพาน
เห็ดขมครับแม่บ้านเพิ่นมัก
สกลนครตลาดของปลาหิมทางตลาด
งามๆเลยครับเป็นดอกตุ้มๆพวกข้างหน้านี่จะเป็น
แม่ขายยาม
150บาท
ขายตอนเช้านี่แหละจนฮอด5 โมงแลง6
5 โมงแลง
ค่ะ
ขั้นเบิดก็ไปหามาใหม่
แม่น
เบิดก็หามาใหม่เก็บอยู่ป่า
ผู้เขาไปหากับนี่ได้
อ๋อผู้เก็บโอ้ผู้เก็บก็เก็บผู้ขายก็ขาย
มาเฮาก็ซื้อเอาขายแบบ
ขายแต่เช้าจนฮอด5 โมงเด้อครับ5 โมงประมาณ5 โมงแลง
อันนี้แผนกนางขาย
ครับ
แผนกเก็บยังบ่
บางเทื่อก็นอนขาย
ตอนนี้เก็บยังอยู่ในป่า
นอนขายนั่งขายเดี๋ยวนะครับ
เว้าไรบรรยากาศแห้งไห้อยู่
บรรยากาศแห่งหนานอน
น้อยหนึ่ง
บรรยากาศฝนตกลิ่นๆจักหน่อยครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับแม่
ขายดีๆนะครับ
มันหมานมันหมานปังๆแม่ไปไปไปเสือเอาน้ำเพิ่นเด้อผู้ใดเพิ่นสิล้างเฮ็ดให้นั่นมาทีมงานครับเขาไปแต่ละหม่องนี่แม่ค้าจนย่าน โพดหลายทางนี้ว่าแต่ซื้อบริการล้างให้พร้อมเพิ่นว่าท่งเท่าใดแล้วครับเนี่ย
ทงละ200จ้า
ท่งละ200อุ้ยเฮ็ดนี่บ่เฮ็ดผึ่งค่ำเฮ็ดผึ่งหยังเพิ่น
เฮ็ดผึ่งข้ามมาละ100จ้า
อย่ามาล่มคุบหนูเด้เสีย
นี่ครับเหลืองๆนี่
โอ้นี่เฮ็ดผึ่ง
คันล่มคุบหนูเลยเสีย
ขาดยังไงดิ
อันนี้100จ้า
อันนี้100
รวมเนาะอันนี้
สุดยอดบรรยากาศดีๆครับ
แต่ว่าแถวนี้คือสิบ่มีอันเฮ็ดละงาน
บรรยากาศขายเห็ดกลางทางเส้นสกลนครกาฬสินธุ์เพราะว่าตัวนี้เพิ่นขายอยู่ทางเทือกเขาภูพานหั่นนะพี่น้องครับเห็ดป่ากำลังหลายเด้อพี่น้องช่วงเห็ดป่าหลายหลายครับอีหยังเนาะบาทนี่เนาะโอ้
เราว่าเฮ็ดละงากเราเก็บให้ผู้ชายแล้วกินเบิดแล้วแล้ว
โอ้ย
เห็ดละงากบ้านหนูบ่มีจ้าเก็บให้ผู้ชายกินเบิดแล้ว
ห่วย
ผู้ชายมาจากอื่นยังกินดีจ้าเห็ดละงากบ้านหนูน่ะ
กินแล้วมันเป็นจังไดครับมันเฮากินแล้ว
มันก็แข็งจ้า
อ๋อกินแล้วมันก็แข็งโอ้ยจังไง
20
อุ้ย
20เพื่อ40
40
40ขาย
สิขาย20บ่
บัวว่ามัน20
อุ้ย
เดี๋ยวเอาเฮ็ดผมอีกบ่เตรียม
40บ่หันผมก็ได้มา40
หลายเลยจ้าได้ช่วงนี้
โอ้
มาหลายๆนี่มาซื้อเห็ดผสมบ่จ้า
เจ้าเบิ้ง
เพิ่นมักแนวไหนได้ครับเพิ่นมักเฮ็ดผึ่งขม
บ่แม่นดอก20 บาทนึงที่จ้า
ใส่40ด้วยนี่ หลายหม่องก็ได้เพิ่นซื้อแต่เห็ดขม
เสือเป็นหนึ่งไว้นะ
ตัวนี้แม่บ้านกำชับถ้าบ่ได้ก็บ่ให้เมือนะตัวนี้
อันนี้สามอันสามอัน
บ่ได้บ่ให้เข้าบ้านเด้อเนี่ย
เห็ดขม
เจ้าสิเอาเห็ดแนวอื่นบ่บัดนี้
ซื้อมาหลายมาซื้ออีก
เสียแล้วครับ มันต้มไว้ใส่ตู้เย็นได้บ่
มันจะบอกเห็ดขมเอาแม่มีเห็ดขม
เห็ดขมมีบ่
มันเป็นเห็ดรวมจ้ะ
อืม
แยกกัน
งามเนาะป๋าเนาะ เนี่ยเห็ดผึ้งอันนี้ผมก็บ่เคยกิน
เห็ดผึ้งคำจ้ะ
เพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งคำมันบ่ขมบ่ครับ
เห็ดผึ้งคำอันนี้มันสิหวานเห็ดอันนี้แกงมันสิบ่ยุบเลยค่ะ
อ๋อ
ดอกซ้ำไหนกับซ้ำนั่นเลย
อ๋อมันบ่ยุบนะครับเนาะ
เฮาแกงมันสิยุบ
แม่นเห็ดผึ้งคำมันจะ
เห็ดผึ้งนี่มันสิบ่ค่อย
มากับต่อแม่ขายอย่างเดียว
ต่อเป็นต่อ
อย่ามาต่อแล้วเด้อซื้อซอยเรา
ระวังเราเห็ดละงากให้กินเด้อต่อเราหลายนะ
บ้านนี้ยังเกาะ
บ้านสวนสวรรค์ค่ะ
บ้านสวนสวรรค์
บ้านสวนสวรรค์
สวนสวรรค์ที่กันบ่
สวนสวรรค์คือกันครับ
บ้านสวนสวรรค์ครับไม่ใช่ขายอยู่นะครับเบิดมือเบิดเว้นนะครับ
อำเภอภูพานเนาะ
เบิดกับบ่เมื่อเบิดกับไปหามาใหม่
ขายแต่เช้าจนค่ำ4 โมง 5 โมงแลงครับ
เขาก็บ่กินจ้อยเบิดละ
เห็ดตะไคร้
ขึ้นตาซ้ำมายังบอกว่าขึ้นแต่ละคนอยู่
เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ครับเห็ดร่วมก็มีเด้อพี่น้องเนี่ย
150 3อัน
ทงละ100ทงละ150 บาทครับอยู่ประมาณนี้ สุดยอดบรรยากาศครับผู้ใดสิมาช่วงนี้ภูพานนะครับทั้งเทือกเขาภูพานเห็ดออกอีกรอบหนึงนะครับพี่น้องครับเห็ดออกแล้วซื้อผู้ละเล็กละน้อย
สัญญาก็ได้เห็ดขม
เห็ดขมครับ
เห็ดขมเพราะจะเป็นหนึ่งไว้เด้
ก็สิให้แล้วแต่แม่บ้านนะตอนนี้
เห็ดละโงกมัน
ย่านบ่ได้เอาเก็บไว้อยู่เมื่อฮอดเพิ่นสิจัดการเลย
ปลาที่
มันยังน้อยเดี๋ยวต้องไปซื้ออีก
บ่ได้ยากก็ได้เฮาไปบ่
เข้าป่านี่นะนี่นะครับเพิ่นก็เก็บออกมาจากป่าจังซี่ล่ะ เดี๋ยวเดินทางต่อครับ
ยังไงล่ะ
เอาไว้เสียแล้วนี่
ว่างไว้ก่อนก็ยังอีกหลายหม่อง
แม่นบ่ ไปสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปรอนำกันใหม่ สวัสดีครับ
โอ้ยหลัง